จะผ่าดีไหมผ่าให้มันจบๆไปเลยเนี่ยหรือว่าคลอดเองดีกว่านะคะถ้าถามว่าพี่น้ำผึ้งนะคะอยู่ห้องผ่าตัดสนับสนุนอะไรนะก็จะบอกว่าธรรมชาตินะที่เขาให้เรามาแบบนี้มันก็จะดีกว่าให้เคล็ดลับไว้อย่างหนึ่งท้องแรกเนี่ยจะต้องคิดเยอะสิ่งหนึ่งที่ให้หนูลองเอาไปใช้หนูให้ธรรมชาติบอกเราหมายความว่ายังไงพอหนูจะใกล้คลอดมันจะมีอาการของการที่จะคลอดอ่ะเช่นปวดท้องมีน้ำเดินมีเลือดไหลลงขามีน้ำไหลลงขาแล้วก็จะมีความก้าวหน้าในการคลอดคุณหมอดูแล้วเออคลอดได้นะลูกตัวเท่านี้ช่องคลอดเชิงกรานเราสัมพันธ์กันหมดเราคลอดเองได้นะเขาก็จะให้เราพยายามคลอดก่อนแต่ถ้าว่าลองคลอดแล้วมันเป็นยังไงมันคลอดไม่ได้เดี๋ยวคุณหมอก็จะจัดให้ให้ผ่าแบบเนี้ยหนูไม่ต้องไปกังวลมันเลยปล่อยไปตามธรรมชาตินะธรรมชาติจะบอกตัวเราเองว่าเราคลอดได้ไหมหรือว่าคลอดไม่ได้สำคัญที่สุดคือนับลูกดิ้นหนูต้องนับนะบางคนไม่ยอมนับนะคะปล่อยเลยตามเลยเพราะว่ามีคุณแม่จำนวนไม่น้อยที่ลูกเสียชีวิตแล้วต้องมาผ่าออกเพราะว่าท้องใหญ่แล้ว ไม่อยากให้เหตุการณ์นี้เกิดกับเพื่อนๆทุกคนเลยใครบอกว่าคลอดดีพิมพ์คลอดดีใครบอกว่าผ่าดีนะคะพิมพ์ว่าผ่าดี